บมจ.เอื้อวิทยาหรือว่า UWC ธุรกิจเสาส่งทั้งไฟฟ้าโทรคมนาคมที่หันมาประกาศลุยโรงไฟฟ้าชีวมวลกำลังถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรที่พานักลงทุนขึ้นไปสู่ยอดดอย จากราคาหุ้นกว่า 2-3 บาทในเดือนมีนาคม ผ่านไปไม่นานราคาหุ้น UWC หล่นลงมาเหลืออยู่ที่ 60 สตางค์ ทำไมหุ้นของบริษัทถึงร่วงลงมาขนาดนี้ ผู้บริหารคุณธีรชัยลีนะบรรจง กรรมการและรองกรรมการผู้จัดการบมจ.เอื้อวิทยา ประเมินว่าเป็นผลมาจากการที่นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นกับบริษัทที่ประกาศลุยธุรกิจโรงไฟฟ้า หลังจากบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่ประกาศแนวทางไม่ชัดเจน มีแต่แบบแผนที่วาดฝันโดยยังไม่เป็นจริง
ก็จริงๆผมมองว่า 1 ภาวะตลาดรวมนะครับ 2 ในช่วงที่ หลายคนมองธุรกิจพลังงานว่า มีแต่การ พูดในเรื่องของแผน แต่ว่าบางทียังไม่ทำจริง อาจจะมีนักลงทุนบางท่านมองว่า ยังไม่มั่นใจไหม
คุณธีรชัยบอกถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาความเชื่อมั่นของ UWC ว่า พร้อมที่จะเร่งตอบข้อสงสัยในทุกๆข้อ เพื่อจะได้ให้นักลงทุนเห็นความชัดเจนในตัวบริษัท ซึ่งปัจจุบันก็มีนักวิเคราะห์ได้เข้ามาเยี่ยมบริษัท และหันมามองบริษัทมากขึ้น แถมยังมีนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือว่า VI เข้ามาศึกษาดูงานในตัวบริษัทด้วย
จริงๆแล้วหลังๆนี้เรามีนักวิเคราะห์นักลงทุนเน้นคุณค่าอย่าง VI หลายกลุ่มเข้ามา เราก็สะท้อนเรื่องสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ นะครับและสิ่งที่เรากำลังจะเป็นให้เขาเห็นชัดเนี่ย ผมเชื่อว่าผลสะท้อนหลายท่าน คือเกือบทุกคนที่มาเนี่ยเขาก็บอกเราเป็นคำเดียวเสียงเดียวกันว่าแบบเขาก็ไม่คิดว่าแบบ จะเห็นภาพของบริษัทเราเนี่ย รายละเอียดมี เยอะขนาดนี้ คือโอเคธุรกิจพลังงานทั่วไปก็จะบอกว่าสนใจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่นู่นที่นี่ซึ่งแต่ละคนก็มีเนื้อหาของเขาอะนะครับแต่ของเราเนี่ยเวลาใครเข้ามาดูแล้วเราสามารถตอบคำถามได้เกือบทุกคำถามยกเว้นคำถามที่เรายังไม่สามารถเปิดเผยได้ในเรื่องของการลงทุน ผมเชื่อว่าการที่เราจะสื่อสารออกไปหลังจากนี้เนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นมากขึ้นครับแล้วก็ขอเวลาผมว่าไม่เกิน2เดือนนี้แหละครับทุกอย่างมันจะชัดเจนเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีแผนที่มีความเป็นรูปธรรมเนี่ยผมเองคงไม่กล้ามาเล่าให้ฟังว่าเราจะทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับเป็นการบอกในสิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้น ก็คิดว่านักลงทุนจะมีความ ชัดเจนและมั่นใจขึ้นในช่วง เร็วๆนี้แหละครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ผมก็มีเชิญเริ่มมีเชิญนักลงทุนหลายกลุ่มที่เขามีความสนใจเข้ามาซึ่งก็เดี๋ยวกำลังค่อยๆทยอยดูครับ
ด้านคุณพีรทัศน์ธนรัตน์วัฒนา กรรมการผู้จัดการบมจ.เอื้อวิทยา บอกถึงการลงทุนโรงไฟฟ้าชีวมวลของบริษัท เนื่องจากว่าได้มีการศึกษาแล้วว่ามีผลตอบแทนค่อนข้างสูง รวมไปถึงการชำระเงินจากภาครัฐ ที่มีความมั่นคงในทางการชำระเงิน
ตัวพลังงานชีวมวลเนี่ยนะครับถ้าพูดในเชิงของผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับพลังงานทดแทนตัวอื่นๆนะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ลักษณะการที่มาขายไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นการขายไฟฟ้าให้กับภาครัฐบาลฉะนั้นเนี่ยเรื่องการชำระเงินเรื่องอะไรเนี่ยก็เป็น สิ่งที่ทุกคนมีความเชื่อมั่นว่าได้รับชำระเงินแน่นอนและมันก็ดูเหมือนกับว่าธุรกิจมีความมั่นคงนะครับ
ในการทำโรงไฟฟ้าชีวมวล สิ่งหนึ่งที่จะต้องจับตาก็คือว่าเชื้อเพลิงของบริษัทจะเอามาได้อย่างไร ซึ่งบริษัทยอมรับครับว่าปัญหาเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าชีวมวลมีความผันผวนในด้านทั้งราคาและปริมาณที่จัดหารวมไปถึงการแย่งชิงวัตถุดิบ จนทำให้บริษัทต้องปรับเปลี่ยนการดำเนินธุรกิจด้านเชื้อเพลิงและด้านเทคนิคในการผลิตไฟฟ้า โดยวิธีการที่ใช้ก็คือการนำพืชพลังงานมาปลูก โดยใช้ต้นหญ้าเนเปียลักษณะภายนอกคล้ายกับอ้อย ลำต้นใหญ่ เจริญเติบโตเร็วเพียงแค่ 3 เดือน ก็เก็บมาเป็นวัตถุดิบได้แล้ว แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ 4 ครั้งต่อปี ปลูกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวเนื่องได้นานถึง 10 ปี ซึ่งปัจจุบันบริษัทได้ขยายพื้นที่ปลูกจาก 1,000 ไร่ มาเป็น 3,500 ไร่ และอนาคตจะเพิ่มมากขึ้น โดยใช้วิธีการทำ farm contract กับเกษตรกร ให้ supply หญ้าเนเปีย ทำให้ต้นทุนในการซื้อที่ดินของบริษัทแทบจะไม่จำเป็น
การลงทุนชีวมวลตัวนี้เราจะต้องสามารถควบคุมต้นทุน โดยเฉพาะต้นทุนทางด้านเชื้อเพลิงเนี่ยให้ได้ เราถึงเน้นในการที่จะต้องมีการปลูกพืชมาเป็นเชื้อเพลิงใช้เองอย่างน้อยก็ต้องบางส่วนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ทั้งหมดก็จะดี ส่วนใหญ่เราจะปลูกเอง เพียงแต่ว่าเราอาจจะทำสัญญากับเกษตรกรเนี่ยให้เขามาช่วยเราปลูกโดยที่เราให้ผลตอบแทนกับเขานะครับ
จริงๆวัตถุดิบเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเนาะเพราะโรงไฟฟ้ามันต้องรันตลอด 24 ชั่วโมง วัตถุดิบมันก็ต้องมาป้อนตลอด ทีนี้ในเรื่องของการแย่งชิง วัตถุดิบ จริงๆแล้วมันก็คงมีเรื่องของปริมาณที่มันอาจจะมีไม่เหมือนเดิมหรือว่าถูกแชร์ไปในตลาดบ้างถูกต้อง นั่นก็คือเป็นที่มาที่เราเนี่ยมาคิดถึงอนาคต วันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าอาจจะมีการไม่สม่ำเสมอของวัตถุดิบ มีการแชร์กันในเรื่องของวัตถุดิบบ้าง เราก็เลยมาเริ่มต้นธุรกิจพืชพลังงานนะครับ แล้วก็บริษัทเราเองก็ตอนนี้ก็ลงทุนใน พืชพลังงานที่ชื่อเรียกต้นเนเปียเนี่ยนะครับที่พวกเราเคยได้ยิน ตอนนี้เรามีอยู่ 1,000 แล้วเราเพิ่มทุนเข้ามาเนี่ยเราก็ขยายเป็น 3,500 ไร่นะครับซึ่งปริมาณตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็จะขยายพื้นที่ปลูกเราตั้งทีมพืชไร่เราตั้งทีมทางด้าน business development เราตั้งทีมทางด้านโรงไฟฟ้าเพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายเนี่ยมันประกอบเข้าด้วยกันให้ธุรกิจเราในอนาคตเนี่ยโรงไฟฟ้าเราเนี่ยมีพลังงานชีวมวลป้อนของเราเองด้วยเพื่อจะไป balance ส่วนที่มันอาจจะในอนาคตบางอย่างมันขาดหรือมันไม่ขาดแต่ราคามันสูงแต่พอเรามี พืชพลังงานของเราเองด้วยต้นทุนที่เราบริหารจัดการได้แต่ข้อดีของต้นเนเปียก็คือว่า ผลผลิตมันสูงมันปลูกทีเดียวเนี่ยมันอยู่ได้มันเป็น10 ปีไม่ต้องปลูกใหม่ แค่เรามาถึงเวลาได้เราตัดได้3 เดือน 2-3 เดือนตัดปุ๊บมันก็แตกกอมันก็โตขึ้นมาใหม่ปัจจุบันเนี่ยในการที่เราจะขยายพื้นที่ปลูกแล้วก็ผลผลิตจากการ ปลูกพืชพลังงานตัวเนี้ย ทำได้ก็คือด้วยระบบปัจจุบันที่เราทำอยู่แล้วนะไม่ใช่เป็นแผนนะคือว่า เราสนับสนุนให้คนที่มีที่ดินสมมุติปัจจุบันเขาปลูกอ้อยอยู่ นะครับปลูกข้าวโพดอยู่อะไรก็ตามเนี่ยเขาอยากปลูกพืชพลังงานตัวเนี้ยต้นเนเปียเนี่ยซึ่งเรามีสายพันธุ์ของเรามีโน้ตฮาวของเรา ท่อนพันธุ์เราก็มี เขาเดินมาหาเราเขาก็อาจจะบอกว่าโอเคเขามีที่ดิน สิ่งที่เขา ต้องทำ แค่ เอาที่ดินที่เขามี แล้วเหมาะสมก็คือ1อาจจะไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากพอมีแหล่งน้ำบ้างมีน้ำบ้าง2ที่ดินต้องเหมาะสมที่เราจะไปปรับ ที่เหลือเราทำให้หมด1ไปปรับหน้าดิน เตรียมดิน ปลูก เก็บเกี่ยว ขนส่งมาที่โรงงานเรา ที่เหลือเขาคืออะไรแค่ดูแลรดน้ำจบ
การปรับตัวเข้าสู่ธุรกิจโรงไฟฟ้าชีวมวล จะทำให้สัดส่วนรายได้ของบริษัทเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ที่มีรายได้เสาส่งไฟฟ้าเป็นหลัก จะกลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ที่จะขึ้นมาอยู่ราว 60-70% และอีก 2 ปีข้างหน้า สัดส่วนจะเปลี่ยนไปเป็น 80% ส่วนสัดส่วนรายได้ของเสาส่งอย่างไฟฟ้าจะเหลือเพียง 20%
พัฒนาการของสัดส่วน มันจะเห็นภาพชัดตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไป ปีนี้เนี่ยก็อย่างที่พูดว่ามันจะมีรายได้เข้ามาบ้างบางส่วนใน quarter สุดท้ายจากธุรกิจไฟฟ้าที่เราจะเข้าไปลงทุนแล้วก็ในธุรกิจไฟฟ้าที่เราลงทุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยสัดส่วนมันอาจจะยังเป็นส่วนที่ไม่ถึงครึ่งในส่วนของไฟฟ้าในส่วนของพลังงานนะครับแต่พอปีหน้าปุ๊บรายได้จากพลังงานจากธุรกิจไฟฟ้าเนี่ย มันจะเยอะกว่าครึ่ง ใช่จะเห็นภาพแล้วอาจจะ 60-70% ของรายได้รวมหมดก้อนใหญ่เราก็จะโตขึ้นพออีก2ปีปุ๊บเนี่ย มันรายได้มัน จะรับรู้เต็มที่ของทุกโรงมันก็อาจจะขยับขึ้นไปเป็นสัก 70-80% ก็น่าจะเป็นทิศทางอย่างนั้นใช่ครับ
ผู้บริหารระบุด้วยว่าบริษัทมีนโยบายการเติบโตแบบก้าวกระโดดจากธุรกิจโรงไฟฟ้าตั้งเป้าปีนี้เติบโต 40-50% ขณะที่ปี 2559 ก็จะโตอีกไม่น้อยกว่า 50% โดยตั้งเป้ามีโรงไฟฟ้าชีวมวลปีนี้ 4 โรง และปีหน้าจะมีอีก 10 โรง นั่นทำให้ปี 2559 บริษัทจะมีโรงไฟฟ้าทั้งหมด 14 โรง และโรงไฟฟ้าแต่ละแห่งจะมีกำลังผลิตไฟฟ้า 9.9 เมกะวัตต์ หรือจะมีรายได้ต่อโรงเฉลี่ย 200 ล้านบาทต่อปี โดยจะใช้กลยุทธ์การเข้าไปซื้อหุ้นในโรงไฟฟ้าที่มีการผลิตอยู่แล้ว สัดส่วนมากกว่า 50% และบริษัทที่เข้าไปถือหุ้นนั้นจะต้องมีการขายไฟให้กับการไฟฟ้าอยู่แล้ว เพื่อที่จะได้รับรู้รายได้ทันที ส่วนปีนี้รายได้ของเสาส่งก็จะอยู่ราวๆ 700-800 ล้านบาท
ปีนี้เนี่ยเราก็ plan ไว้ว่าเราจะต้อง สามารถมีโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ operating คือ up and running แล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 4 โรง ไม่น้อยกว่า 4 โรงนะครับ ไม่รวมที่เราลงทุนที่ภาคใต้อันนั้นคือจะ เริ่ม operate ปีหน้าเริ่มขายไฟปีหน้า ส่วนในปีหน้าถัดไปเนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้ 10 โรงนะครับที่เราจะต้องเข้าไปลงทุน ถามว่าเราตั้งเป้าเนี่ยเราตั้งเป้าเหมือนกับคนที่ อยากมีแล้วก็พูดตัวเลขไว้เปล่าไม่ใช่คือที่เราพูดเนี่ยมันเป็นตัวเลขของโรงไฟฟ้าที่มีรูปธรรมเราก็คาดว่าเราก็จะมีโรงไฟฟ้า สะสมเฉพาะตัวชีวมวลนะครับก็ไม่น้อยกว่า120 เมกะวัตต์ที่เรา plan ไว้ส่วนใหญ่แล้วแนวเราจะเป็นการเข้าไปร่วมทุนกับโรงไฟฟ้าที่ขายไฟอยู่แล้วนะไม่ได้สร้างใหม่ซึ่งโรงพวกนั้นเนี่ยเรามีรายได้อยู่แล้ว เราลงไปปุ๊บเรามีรายได้เลย เขาขายไฟอยู่แล้วอะพูดง่ายๆโรง biomass มันก็ 9.9 เมกอะครับ เขาเรียก install capacity คือกำลังการผลิตที่ติดตั้งแต่ว่าเวลาเราขายเนี่ยเวลาเราคำนวณใน financial model เราเนี่ย มันก็ต้องคำนวณตามการขายจริงก็ประมาณ8เมก8เมกต่อโรงโรงไฟฟ้าที่ขนาดประมาณสัก 8-9 เมกเนี่ยนะครับ ครับก็จะ generate รายได้ประมาณ200ล้านต่อปีครับเวลาเรามองภาพตัวเลขเติบโตมันก็จะเป็นตัวเลขที่เติบโตแบบก้าวกระโดด ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าปีนี้เราก็คิดว่าจะเติบโตอย่างน้อย 4-50% ซึ่งส่วน 4-50% มันเติบโตมาจากธุรกิจพลังงาน ส่วนปีหน้าเนี่ยเชื่อว่ามันจะโต ก็ไม่น้อยกว่า 50% เหมือนกันนะครับจากฐานปีนี้
ทั้งหมดคือคำตอบของผู้บริหาร UWC ที่คุณผู้ชมต้องพิจารณา INSIDE STOCK ลากันไปก่อน สวัสดีครับ